สบายดีเด้อ
โอ้ย เนาะสบายดีสบายดี
มื้อนี้สีเด้งเลย
สีเด้ง
เลย
แบบใดเฮ้ยสีเด้ง
ก็มีทาง
ข่าวดีสิบ่หรือว่าแนวใด
เลย ได้หับเต็มๆเลยมื้อนี้
นะครับเต็มๆเลยใช่บ่ให้พี่น้องฟังหน่อยด้วยแบบนี้น่ะ
ก็ทวิตเลยคือตะนาง ก็
อ่า
ทาง
บ่ได้
บาไล
อื
แล้วก็ทางบาลีก็สิ
ม
มีการก่อกำแพง
เอ้า กำแพงในร้านไหนน่ะ
ทางเพิ่นเลย
พังนั่นเลย
เลย
โอ้
ก็มีทางดิน
อ่า
แล้วก็แห่ สีแดงเลย
ปา
อันนั้นสะไพเลย
อ่าอ่าอ่ามาเลยบ่ได้บอกบ่เฮโตนนั่นน่ะ
เลย
บ่ดีอีกบ่
สะไพเลย
โอ้โห พี่น้องเอ้ยมือเดียว ดีใจยังเฮง
แม่น
นอนรับบ่ได้บ่แรงนี่เนาะ
ยานชินอนมารับอยู่
<laughs> โอ
เจ้านอนรับระวังเขามาลักเอาตะนางเจ้าเด้อ
้ย เออ
มื้อแรงนี่ยันชินอนมารับมื้อแรง
ตายคักๆบาทนี้พี่น้องเพอเห็นจมว่าหมูมีน้ำมันเลยเออลังกล้องเลยพี่น้องเอ้ยจมแล้วจมอีกอยู่
เช็ดเหือกัน
น้ำหมูมีน้ำมันรถเพิ่นว่าโอ้ยเนาะบาดนี้ว่าทั้งพ่อกับแม่เพิ่นเห็น อ่านี่แหละซอยเวียกซอยงานก็ด้วยความรู้มั่นความขยันของทาง บ่าวไร่เพิ่น
เจ้า
เนาะทางพ่อกับแม่เพิ่นก็ว่าเอ้า
โดย
มีอ่า ของขวัญรางวัลเนาะตอบแทนน้ำจิตน้ำใจ
อื
ทางบ่าวไร่เพิ่นอ่ามาชดมา
ม
โดย
ซอยทั้งสองครอบครัวว่าซั่น
เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าก็นี่แหละเบิดทุกสิ่งทุกอย่างก็บางเทื่อสิ่งที่เฮาเฮ็ดบ่ได้ก็เราเฮ็ดได้เด้ อ่าพอได้อาศัยเราอยู่เนาะ
โอ้ เจ้าบ่นี่ข้อยนี่บ่
อ่า
บ่ปรึกษาข้อยแหน่ บ่เซอร์ไพรส์เซอร์แพรวเลา
ฮะ
บ่าวตูน
บ่มันเดี๋ยวเราสิเป็นลมได้
มันซ้ำกันบ่
เราเมื่อยเด้
เออเอ
เราเมื่อยอ่าเอาแบบนี้ละ
อ ๆ หมุนก่อนโตน
อืม
หนึ่งพันบาทพี่น้องเนาะ เป็นของขวัญ สินน้ำจิตน้ำใจทั้งพ่อกับแม่เพิ่นได้ฝากมาให้ทางบ่ได้เด้อ
โดย
อ่ากะนี่แหละซอยเวียกซอยงานเด้อบ่ได้เด้อ
โดย
อ่าบ่ได้อะ
โดย
โดยกะนี่แหละ เนาะกะมอบให้เด้อพอเด้อเนาะกะเงิน
โดย
หนึ่งพัน บาทนี่กะ เป็นเงินทางพ่อกับแม่ อ่าพ่ออำพรกับแม่ติ๊ก เด้อว่าได้เด้อ
โดย โดย
กะเพิ่นก็เป็น อ่าคนลาวนี่แหละแต่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละ
โดย โดย
อ่าก็มีแต่อยากให้เจ้า ฝาก ขอบบุญขอบคุณอวยพรอวยชัยให้ทั้งพ่อกับแม่เพิ่นนี่เด้อ
โดย
เอาเว้าผ่านนี่แหละว่าได้
ก็
มาพี่น้องเนาะมาต่อกันบาทนี้ ฮ่าโต ก้อนหินแต่ละก้อนมีแต่ก้อนใหญ่ๆ เป็นดินลานจังซี่แหละมันจึงสีละลายยาก พี่น้องเอ้ย โอ้คงสีครบไปแล้วทั้งน้ำใจค่าส่งค่าสร้างเลย <laughs> มาเทอยู่นี่สองกองเนาะเพื่อว่าเอาไว้ อ่าตักขึ้นนี้เดือหันกับเมนมาถมแถวนี้พี่น้อง เนาะมาถมแถวนี้ นะพี่น้องเอ้ยเอาก่อนอื่นเนาะ กราบสำบายดีและสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีเบิดชูคู่ชูคน อ่าพบเจอกันกับบ่ตูนเนาะในคลิปนี้ก็เป็น บรรยากาศค่อยค่ำลงแรงเนาะ อ่าก็ สิบ่ฮ้อนละบาดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าก็ปักลุมซุ่มเย็นแล้วบาดนี้ช่วงกลางเว้นนี่ก็แดดแท้แดดว่า เนาะเฮาก็แบ่งเวลาเอาน้ำแน่ เอาหลังจากที่ว่าได้โอ้ลมหรือว่าถามทาง อ่าพอช่างเพิ่นเนาะก็คือเรื่อง อ่ามุงหลังคาเฮือนสาวจ้อยแหละทั้งบ่ตูนถามเบิ่ง ตามที่แม่เพิ่นได้ อ่าบอกให้ทั้งบ่ตูนถามเบิ่งก็ถือโอกาสว่าซั่นซะเนาะก็ อ่าฟังไปนำกันพี่น้องเอ้ยถูกหรือแพง ก็ส่วนตัวบ่ตูนว่าโอเคเลยนะธรรมดาส่ำนี้เนาะเพราะว่าเงินคู่มือนี่ก็ อันนั้นแน่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามัน ของนี่แหละมัน เงินลงของขึ้นเจียนลงมันลดโอ้ ยากอยู่พี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ ทางบ่ตูนก็ ถามเบิ่งซื่อได้พี่น้องเนาะก็อย่าว่าบ่ตูนมีงบในส่วนนั้นเด้อพี่น้องเด้อทางบ่ตูนถามให้แม่กับพ่อเพิ่นซื่อๆเนาะ เอา สำบายดีอีกครั้งหนึงพี่น้อง ไปบาดนี้ทางบ่ตูนก็สิได้ลงมือ อ่าซอยและบาดนี้ซอยทั้งอ่าสาวแตวเฮาหรือว่าทั้งสาวจอยอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเนาะ ก็เอาเข้ามากองจูนผู้จูนพูนอยู่ป้าโตหักบ่ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง อ่ากับกล้องให้เบิ่งเนาะ หลายผู้หลายคนก็ถามว่าโอ้ประตูนได้คือถอกไก่แท้ว่าซั่น ก็ ไก่แน่หน่อยนึงเนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยก็ซอยกัน ตักซอยเอาขึ้นกันจังซี่แหละทั้งนั้นก็เต็มแล้ว บ่ว่าทั้งเบิดทั้งมวลจักเท่าใดเนาะเดี๋ยวตั้ง หาถามเบิ่งทางสาวบุญอีกครั้งหนึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางสาวบุญ บ้านนาเฮารับในส่วนดินเนาะ อ่าแต่ว่าทางนี้ พระเอกสายลุยเฮาคือเก่า
โดยสบายดีเด้
<laughs> สบายดีบ่ได้สบายดี
อ ได้ได้
เนาะใส่อยู่เนาะง่อยง่อยอยู่
โดย
บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเราก็ได้
หยุดอยู่
หยุดอยู่บ่
โดย
เออยันวะเนาะ เออบรรยากาศตอนแรงๆยังไข่อยู่เด้เนาะบ่ได้
โดยเฮ็ดได้แต่ช่วงนี้แหละบ่ตุน
น้อยกลางเว้นมันปั่นฮ้อนพี่น้อง
เที่ยง ช่วงเที่ยงเฮาก็เฮ็ดบ่ได้มันร้อน
แม่น ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเฮาก็แบ่งเอาพี่น้องจัดสรรเวลาเอาเนาะ มัน บ่ยากหรอกคำว่าของไว้เดี๋ยวเฮาตักใส่นิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ เต็มอยู่หรอกเต็มแล้วยังค่อยมาน้ำมาในไว้ให้มันดินคุยมันหยังได้ก็แม่น โอเคแล้วบาดนี้เนาะ อ่ะ นี่ก็ไว้ฟังนี่สองรถ ไว้ฟังนั่นก็สองรถพี่น้องเอาไว้ใส่ตรงนี้เนาะ ไว้ใส่ตรงนี้มันมันดึกแน่หน่อยนึงว่าซั่นซะ
ดินบ่งามบ่ตุนื
อ มดินบ่คักปานใดบ่ คือสิได้นี่เนาะ
นี่ๆเบิ่งเด้อค่อย
มันเป็นดิน ดอย
ปูอู้ย
ปอบช่างใหญ่แท้บ่ได้
เบิ่งเด้อ
อ้าว
โอ้โอ้
โอ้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 ยัง
แตก
โอ้ย
โอ้ อ๋อ
ปาด เฮ็ดเด้อเฮ้ยมันสิละลายอันนี้
ไม่แต่บ่เอาขึ้นนะตัวนี้
เนาะบ่ขึ้นก็ยากคำก่อนแนวน่ะ
ยาตัวนี้
อืมได้บ่ โอ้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  เบิ่งเอ้ยทับตีนน่ะบ่แห้งแน่น่ะ
ใหญ่โพดพี่น้อง
เนาะ
ถ้าขึ้นไปก็
มันบ่มันพอดีไปเกะกะหมู่ซื่อเนาะ
แม่น แม่น
มีมีแต่เอาไว้ข้างล่างว่าซั่นซะเดี๋ยวไว้ทุบใจแถวข้างล่างนี่แหละพี่น้อง
แม่น
ไว้ทุบใจแถวนี้ เนาะ มีแต่ว่าเอาในส่วนนี้ ขึ้น เอาในส่วนนี้ขึ้น ยังดีแต่ว่า มันขี้ดินมันมันเปียกอยู่เนาะ
แม่น
มันมันสิแน่นไว้นะพี่น้องมันเจ็บไว้อยู่ <laughs> โอ้ยกลัวว่าได้เด้พี่น้อง <laughs> เออ หันซ้ายหันขวาเลย
อ๋อข้อยเบิ่งงัวเลย
เออคืองัวหลายดิ
งัวหลาย
อืม อืมผูกเนี่ยนั่นแหละเงินล้านเงินแสนพี่น้องผูก สวดชวดอยู่ข้างทางผูก โอ้ยหลายดิ โอ้
จิ้มใช่บ่ไปบ่ตูมันตำหิน
จิ้มบ่ไป โอ้โห มันก็ปานบ่ว่าแล้วบานนี้ประตู มานี่ อืมแล้วก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยพอได้ประตูแล้วเอาลานเราก็ได้ อ่า จ้าเอ เนี่ย เออเอาสบายดีตู้สบายดี
ยับเด้อยับเด้อ
ทุดเออหลบเด้อหลบเด้อ หลบ อืมเอาออกไกลๆหลบ อืม เอาออกเว้นโอ้โห อือ
แตกเยอะ
อือแตกบ่เฮ้ยเอาไม้ค้อนทุบเบิ่งดูฮะ อือ ฮึบ อุ้ย
แตก
โอ้ยไม่เกือบร้อนตำก้อย โอ้แข็งแกร่งแท้นี่
บ่เอาบ่เอาตัวนี้ประตู
โอ้พอแล้วพอแล้วตัวนี้เอาไว้ใส่ทั้งนอกดีกว่า
หน่อย
ถ้าเอาขึ้นไปนี่มันสีค้ำมู เนาะ
แม่น
บ่ได้เด้ตัวนี้ <laughs> เอ่อทุจ้าก่อน ทุจ้า เฮ็ดได้ทุจ้าน่ะอยากนอนบ่ เพิ่นอยากนอนบ่ตัว นอนเว้นแล้ว
นอนยังมองยังว่าอยากนอนนะ มันจะแอบอยู่นี่
นี่มันอยากแอบ
ยังไง
เบไปเหยียบยังน่ะ
เหยียบยังน่ะ
ฮะ บ่ ขี้อึบ่ <laughs> เออทุญา พอได้ประตูนี่แหละเอาลานเนาะตัวเนาะ
โด
อืม ผมแล้วก็ยาวอีกเลย ตัดอีกแล้วเนี่ยเนาะ ชะอยู่บ่ผมเดี๋ยวนี้
ชะแล้ว
เออใครอยู่ เดี๋ยวบ่บ่ชะนี่อยู่บ่ได้เด้บ่ชะนั่นน่ะ อ่า บ่ได้เด้บ่ชะชะเด้อให้มันสะอาดสะอ้านนี่แหละมันจังบ่ มุนมัดมันจังจะได้อยู่ง่ายๆ เนาะ เรียบร้อยว่าสะบุญ กลับแล้วบ่ โอ้ทั้งหมดทั้งมวลจักจักหลังอะน่ะ
โอเคโอเค
สิบสี่ เออมันก็ บ่ เออแทนเพิ่นละบ่โอเคโอเคสันโอเคเดินทางปลอดภัยโดย ฮะพอดี ทางสาวบุญเพิ่น อ่ากะเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยกะรับในส่วนดินไปเนาะกะจบเสร็จสิ้นไป พอดีไปแทน
ยังนะ คือปลดสายไฟเลย
ฮะ
แต่น้ำพลปลดสายไฟยัง
เอาเพิ่นปลดหรือบ่
ฟังกินแล้วนะ
อ่า เพิ่นบ่ปลดเอง
อ๋อเพิ่นมาถอกดินนี่เนี่ยเพิ่นปลดออก
อ๋ออ่าอ่าอ่าแม่นแล้วเนาะ
อ๋อ
เป็นอะไร
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
สบายดีเด้อ
โอ้ยเนาะสบายดีสบายดี
มื้อนี้สีแดงเลย
สีเด้ง
เลย
แบบใดเฮ้ยสีเด้ง
ก็
ข่าวดีสิบ่หรือว่าแนวใด
มีทาง เลย ได้หับเต็มๆเลยมื้อนี้
นะครับเต็มเต็มเลยใช่บ่ให้พี่น้องฟังหน่อยด้วยแบบใดนี้น่ะ
ก็ทะเบียนเลยคือตะนาง ก็
อ่า
ทาง
บ่ไร
บาไล
อื
แล้วก็ทางเบาลีก็สี
ม
มีการก่อกำแพง
เอ้า กำแพงในร้านไหนน่ะ
ทางเห็นเลย
พังนั่นเลย
เลย
โอ้
ก็มีทางดิน
อ่า
แล้วก็แห่ สีแดงเลย
ปา
อันนั้นเซอร์ไพรส์เลย
อ่าอ่าอ่ามาลุยบ่ได้บอกบ่เฮโตนนั่นน่ะ
เลย
บ่ดีอีกบ่
เซอร์ไพรส์เลย
โอ้โห พี่น้องเอ้ยมือเดียว ดีใจยังเฮง
แม่น
นอนรับบ่ได้บ่แดงนี่เนาะ
ยานชินอนมารับอยู่
<laughs> โอ
เจ้านอนรับระวังเขามาลักเอาตะนางเจ้าเด้อ
้ย เออ
มื้อแรงนี่ยันชินอนมารับมื้อแรง
ตายคักๆบาทนี้พี่น้องอ่าประตูเอ้ย <laughs> เออเบิ่งได้เด้อ
โดยโดย
เบิ่งช่วยกันได้เด้อ
โดย
เออบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย
บอกบ่ได้เลย
อืม เอาเนาะก็ ดีใจน้ำพี่น้องเอ้ยโอ้มีทางบอดีเพิ่นสิ อ่า มีทางผู้ใหญ่เพิ่นบ่สิรับเพชรกำแพงให้ โอ้ดีแล้วสันบานนี่ รับเพชรในส่วนนั้นเนาะในร้านฝั่งนั้นอืม เพราะว่า ดินน้ำแน่มื้อนี่แล้วก็พร้อมเฮเนาะมาแล้วพี่น้องอีกหนึ่งคัน ดินถมเพื่อนอีก ก็มา เข้าฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อย
เลย
อ่าโอ้ยมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งได้พี่น้อง เนาะ ข่าวดี เบิดมื้อมื้อนี้
มืดมือแต่เช้าเลย
<laughs> แต่เช้าเลย
แต่เช้าจนค่ำ
อื้อหือจะว่าลืมกินข้าวซะบ่จักอันนี้ บ่
เลย
สิอยากข้าวอยู่บ่มื้อแลงนี่
แมลงนี่คือสิบ่อยาก
โอ้ยมันอิ่มเบิดแล้วเนาะ
ข้าวนะข้าวหอยคัก
ฮะ
ตั้งแต่หกโมงเช้า
<laughs> มันได้บ่ดิบ่บ่ได้
เอา ตื่นไปก็แต่หกโมงเช้าอะรถแจ็คข่อยตึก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 ไปตรงเห็นเพราะ
ไปชื่อตะไคร้เห็นบ่
ลอย
ปอ
เลย
คักแน่ดีเนาะ
เออแต่เช้า เลย
เออเออเออเห็นอยู่เห็นอยู่ในคลิปนั่นป้าโธ่ สมว่าเบาได้พาลุยอีหลีนี่ว่ะ
ลุยแต่เช้าเลย
ลุยแต่เช้าอีหลีบ่ได้หยุดบ่หย่อนหรอกอะไรมันจะสิแล้วพี่น้องก็ช่วยกันเนาะ อ่าทางประตูนก็ไปแล้วยกหนึงเมื่อกี้นี่ป้าโธ่เมื่อนี่ยันเอายาคลายเส้นอยู่ เจ็บหลังเลย <laughs> เออเจ็บดังเจ็บดังเนาะ เอ้ามีแต่ว่าซอยกันนั่นแหละเนาะสาวจ้อยเบิดแล้วว่าเสียมชวนนะ
สมัยก่อนมีมีอยู่
ฮะ สาวเมื่อย อืมใช่อยู่ เนาะ
สมัยกัน
มาสันบานนี่ไปเอาไม้คอยเดี๋ยวคอยสิซอย ให้เจ้าเจ้าเมื่อยก่อน ดีใจย่างแห้งเราก็ได้โชคใหญ่ล้นทับอีกมื้อนี้ก็ได้สีเร่งด้วยเราอ่ะ
จากที่พ่อแต่เรื่องได้มาสองสามมื้อเนาะ
แม่น มื้อนี้มาข่าวดีเลยบาทนี่ เอากันนี่แหละพี่น้องไฟฟ้าลังพลเนาะก็ย่อมสดใสเสมอ อ่าในเมื่อที่มัน มีเรื่องบ่ดีก็ มันก็ผ่านพ้นไปแล้วก็มันก็มีเรื่องดีเข้ามาเนาะ เหตุใดฉันพี่น้องมันก็นี่แหละปะปนกันไปเนาะ
เลย
อ่าเอาบ่อะไรอย่าห้างได้เด้อ คำว่าเมื่อยแล้วก็สิบ่เฝ้าให้เฮ็ด เดี๋ยวสิซอยทั้งบ่ไรเพิ่น หาจับกล้องหน่อยเด้อฉันเด้อ
จับได้ข้าวเดียวสมัยสิไปช่วยเขา
อ่า โอ้โอเคโอเคเอาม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 า เออเนี่ยพี่น้องเอ้ยซอยกันนี่แหละ คนละนิดคนละหน่อยเนาะอ่าบอกไกลก็ได้หรอก
จะคิดว่า
ชาวจ้อย
จุบจุบลงมันบ่คือคิดมันแข็ง
มันแข็งโพด
มันต่ำหิน
เออ
ก็
มันเป็นอะไรคือว่าลงยากแท้
บินแล้ว
ฮะ
บินแล้ว
บินเลยอ้าวเป็นอีกแล้วพี่น้องเลย โอ้ยไม่กันชันก็ได้
เนาะ
ช่างเป็นแท้ดิ เมื่อยเลยพี่น้องเลย นะบานนี้เปลี่ยนไม้กันสั้นไม้บานนี้สาวจ้อยเอ้ย
เลย
เนาะเอ่อตัวนี้มันตีงแห้งบ่ได้เด้อตัวนี้เด้ออ่ามันสิกึกกักกึกงักเลยพี่น้องเพิ่นสิได้ตาตัวนี้อ่าเบิ่งนี่เด้อ โอ้ยมันจะเสียแล้วพี่น้อง อ่ะ ใช้ได้ได้บ่ได้
นี่แหละ น่าจะเป็นดินทรายเนาะ จุบจุบจุบ
โอ้ตาย สาวจ้อยยันนอนบ่รับกันย้อนนี่แหละจะเอาลักกันขุดขี้ดินเข้ากลางคืนบ่จ๊ะ บ่สาวจ้อย
เลย
เนาะ โอ้บ่จ้างเด้
เดี๋ยวมายากมืออื่นเขามาอัปเดตให้เบิ่งให้พี่น้องเลย <laughs> ว่าเราสิอยู่เผาบ่หรือบ่เผา
บ่ อ่าอ่า
เนาะพอโดน
แม่น
มื้ออื่นฮู้รอบพี่น้องเลยรอติดตามทั้งช่องบ่ไล่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
โอ้ตาย เจี๊ยบเด่นให้เบิ่งบ่
สิอัปเดตให้เบิ่งแต่เช้า
โอ้ยก็จะเศร้าหลายเนาะสาวจ้อยเนาะ
เลย
เออให้แปรงแขวอาบน้ำกันได้เนาะ
เลย
เห็นว่าก็ได้ โอ้ขวัญ เปิดสุดได้บ่ได้เนี่ยก็โอ้ยพี่น้องไอ้ขยันซอยน้ำจิตน้ำใจ
นะเฮาผู้ใหญ่เพิ่นออกจับเฮาออกแห้งพอตูนเลย
อืมแน่น
เฮาช่วยด้วยแห้ง
คือกันแล้วข่อยก็ได้บ่ได้ นี่แหละ
ช่วยด้วยแห้งช่วยด้วยใจ
โอ้ย
ทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยจับเฮาช่วยแห้ง
อืม คนคนละนิดคนละหน่อยเนาะ
คนละไม้ละมือคนละนิดละหน่อย
ไม่มือ
พี่น้องเอ้ย
ซอยกันว่าสั้นซะ
หน่อย
โอ้ตาย เสียมส่วนเจ้าบ่
อ่อน
เสียมส่วนไผนี่
ของลุง
ฮะ
ของพ่อตุ
ของประตูบ่
เลย
โอ้ขอยันเสียมส่วนแล้วดีดีเด้
เฮามีแต่จก
ฮะ
ชวนเฮาบ่มี
ของเจ้ามีแต่หมักจก
เลย
แต่ว่าเสียมส่วนนี่บ่มี
เลย
อืม เนาะ ทั้งเบิดสิบสี่รถแล้ววะ แล้วเรียบร้อยบ่บ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะ
ยัง
ตามก้อนพี่น้องเลย
ยังแต่คนนี่แหละ
ยังแต่แต่ตัดกกได้เรียบร้อยแล้ว
ปั่นแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวจะคนเข้ามาเล่านี่
งาน
เอาก็หมูยากลอกฉันอันนั้นพี่น้องเลย
เจ้าได้ค่ะ
คงค่อยยังอยู่
ยังอยู่ดิ
นี่ช้าอยู่ได้บ่ได้ แต่มันบ่มีผู้เกี่ยวคือว่าแล้ว ปล่อยไปอีกประมาณมือสองมือน่ะสิได้เอาอยู่
บ่บ่แม่นเฮ็ดหน้าหลายบ่
ฮะ
บ่แม่นเฮ็ดหลายทงบ่
น่าได้น่าตัวอ่องเต้านี่
เนาะ
สะจอยหัว
ปีหน้าก่อน
ฮะ
ปีหน้าก่อนสิไปซอย
พี่หน้าบ่
เลย
เอาว่าทุกเจือได้สะจอยเลย อืมให้ความหวังได้ไหม
ถ้าถ้าบ่มีครอบครัว
ฮะ
ถ้าบ่มีผัวบอก
เอา
มีผัวแห้งสบายยัง
ง่ายๆ
มี
ใบแล้วเนาะจอย
มีผัวให้คักแล้วคือไปช่วย
เอาผัวไปนำ
มันจังได้ไวเนาะ
เออ
เลย
<laughs> อ้าวมันเป็นยังเนาะว่างก็ไปเด้อ เพราะว่าข่อยก็บ่ได้ค่อยได้อยู่มีแต่ข่อยบ่ได้ออกแห้งกะ บ่ได้ซอยทั้งหนึ่งก็ซอยทั้งหนึ่งบ่ได้
หน่อย
จ้างเอาน้ำนี่แหละซอยเพิ่น
หน่อย
อ่ายามลำกะ จ้าง ออกน้ำมันข่อยก็ได้
ข่อยก็จ้างน้ำแน่บ่าวตูนเลยปีนี้ก็
ออกปุ๋ย นะ ข่อยสิว่า ยังเจ้ายังเดือดแต่คนขึ้นมาเล่าเนาะ
แม่น
อ
มื้ออื่นืนี่แหละ
ม แล้วจักร้อย
บ่ฮอดร้อยบ่ฮอดร้อยปีนี้ลุบ
ถามร้อยดูไหน
ปีกายนี่ฮอดเดียวปีนี้บ่ฮอด
เอาสร้างว่าแท้
ข้าวบ่งามปีนี้
เข้าบ่งาม
แม่นได้แต่เจ็ดแปดสิบนะ
เออแต่ละปีได้สะ
แต่ละปีได้อยู่ร้อยร้อยปลาย
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบร้อยสิบปลายนะ
ร้อยสิบร้อยสิบร้อยสิบร้อยเช้าผู้
ประมาณนี้นะ ปีนี้ลุบปีนี้
บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่เคมี <laughs> มี
เออ <laughs> บ่ได้ใส่เคมีได้รูปนี่
งาน
เฮ้ยเนาะ
เฮ็ดด้วยไอ้ อิหยังเพิ่นแบบ ชีวภาพน่ะนะ
อืม มีหยังสิบ่
เอ้าปุ๋ยชีวภาพขี้งัวขี้ควายเฮาเล็กๆน้อยๆนี่นะ
อ๋ออ่า เคมีธรรมชาติว่าซั่นเถาะ
แม่น
กี่งัวกี่ควายมันก็สุดแล้วปลอดสาร
ปลอดสารพิษ
เคมีแหละ คักแล้วพี่น้อง
แต่ว่าท่านได้ไปสีดอกเขาใหม่กะ
เอ่อมาลอง ชิมมึงหน่อยเด้อ
โดย
มาลองชูสาวจ้อยกินน้ำแน่
เดี๋ยวจะเอามาให้ชาวจอยเพิ่น
เนาะสาวจ้อย
เลย
เบิ่งอยู่
อ่า
สีก่อน
ว่า
แล้วท่านได้แก่มาแต่หน้าผม
อืม อ่ะบาทนี้ว่าอะไรใจฮะ ผู้ดี วันนี้ยังหนึ่งเสียวให้เจ้า
ยังนะ
เห็นเจ้าจมว่า หมูมีเงินเติมน้ำมันน้ำมันอยู่
เอ๊ะ
อ่า แต่ผู้ดีแล้ว คอยกัน มีแนวเสียอยู่
อย่างเนาะบัดนี้ โธ่คันบ่มีแนวเติมน้ำมันนี่มีอย่างเดียวแล้วเนาะ
อ่า
บ่ไรเมื่อยบ่
ฮะ
สิให้เป็นมือกลองให้ สิไปต้มไข่ให้ลูกก่อน
ต้มไข่ให้ลูกบ่
เออ
เลย
เออเอาเอามามาบาดนี้
อ๋อได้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  ได้
เลย
อ่าแป๊บหนึงบ่ได้
อะ
เลย
แป๊บหนึ่งหั่นนะ
เลยเอาเอาน้ำสะจ้อยก็ได้
มามา
โอเค
เลย
หน่อย
อ่า อ่าแป๊บหนึงเนาะอ่ะ คือจังซี่บ่ได้เลย มาเบิ่งมาเจ้ามาพี่บ้านนี่
แน่ได้เนาะบัดนี้
เออนี่แหละเนาะ
โดย
พอเห็นจมว่าหมูมีน้ำมันเลยเออลังกล้องเลยพี่น้องเลยจมแล้วจมอีกอยู่
เช็ดเหือกัน
น้ำหมูมีน้ำมันรถเพิ่นว่ะโอ้ยเนาะบัดนี้ว่ะ <laughs> อ่า มืดมืดจังซี่แหละ นี่เลย โอ้ได้ได้เหงื่อหลายเติบเลย
ได้อยู่บ่
แม่น
บ่มันคือมืดคือมัวแท้หวะ
อืม
สิเฮ็ดหยังกันมาสิลงให้มา
อ่าอ่าอ่า
คือว่ามีรางบงรางวัลบ่
โอ้เราว่าหลังไม้จมไปเลยบ่ดีเลย
เออ เออไปไป
ก็ว่า บ่มีแต่เงินเติมมันน้ำมันเราอ่ะ
เบิดแล้วบ่ก็ให้ร้อยเหรียญตอนน่ะ
จ้างจ้างเกี่ยวข้าวหั่น
จ้างเกี่ยวข้าวเราอ่ะ
เอ
เด้โดย
อโดยโดยโดย
โดย
คือว่าแล้วเงินมันเนาะ
แม่น
มันข้อเดียวนะพี่น้องนี่เบิดไว้
ที่ว่าง่ายๆพันพันหนึ่งนี่มื้อนี้
เออ
หกแสนเก้าแปดพันกีบ
อืม
สดๆร้อนๆเลย
ใครมันขึ้นบ่มันขึ้นบ่
มันก็สิขึ้น
ประมาณหกแสนเศร้าห้า
ขึ้นสาม
อ
ขึ้นสามพันืเนาะ
ม อืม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 
เอาบาดนี้มา นั่งลงก่อนปล่อยบาดนี้เมื่อยละ ได้กล้ามหลายเติบบ่ดีเลย
อ่า
นั่งนำกัน
ซอยกัน เนาะ อ่า บ่มีดีบ่เงินเติมน้ำมันน่ะ
ฮะ ครับพอมีอยู่
อื
<laughs>
มเดี๋ยวเราเห็น
สิว่าบ่มีเลยบัดคือขี้ตัวเด้เนาะว่าว่าบ่จริงอีกเนาะ
เนาะคัน แม่นเชื่อ
มีบ่หลายว่าซั่นซะ
มีก็บ่ได้ก็พอได้ใช้อยู่
มี เอ
เอ
อแ
อ
นะ
ต่ว่าอยากเอาเต็มตังค์ย้ำใดก็คิดแล้วคิดอีก
<laughs>
<laughs> หาว่าซั่นเฮ้ยคักจะได้เพิ่นนี่ก็ได้เนาะ
อืม
อ่ะบ่ได้ยายห้างพี่น้องเอ้ยทั้งบ่ตูนกะ อ่าทั้งพ่อกับแม่เพิ่นเห็น
โดย
กะนี่แหละก็คือเจ้าซอยเวียกซอยงาน ทั้งสาวจ้อย หรือว่าทั้งน้องฝนน้ำแน่
โดย
อ่ากะเพิ่นก็เบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยกะว่า
เอาเอาเอา
เนาะ
คนละอันบิบิแบ่งกันเด้อ
เอา ขอบใจบ่ดีเลยล่ะ
อันว่ามันบ่อันนี้
โอเคบานนี้ก็คือ ไม่ตัวนี้มันได้บ่บ่ดิ
ได้ได้ได้มันมันเป็นอันนั้น
ได้อยู่เนาะ โอเค อ่าทั้งพ่อกับแม่เพิ่นเห็น อ่านี่แหละซอยเวียกซอยงานก็ด้วยความรู้มั่นความขยันของทาง บ่าวไร่เพิ่น
เจ้า
เนาะทางพ่อกับแม่เพิ่นก็ว่าเอ้า
โดย
มีอ่า ของขวัญรางวัลเนาะตอบแทนน้ำจิตน้ำใจ
อื
ทางบ่าวไร่เพิ่นอ่ามาชดมา
ม
โดย
ซอยทั้งสองครอบครัวว่าซั่น
เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าก็นี่แหละเบิดทุกสิ่งทุกอย่างก็บางเทื่อสิ่งที่เฮาเฮ็ดบ่ได้ก็เราเฮ็ดได้เด้ อ่าพอได้อาศัยเราอยู่เนาะ
โอ้เจ้าบ่นี่ข่อยนี่บ่บ่ปรึกษาข่อยนี้บ่เซอร์ไพรส์เซอร์แพ้วแล้ว
อ่า ฮะ
ประตูน
บ่มันเดี๋ยวเราสิเป็นลมได้
มันช้ำกันบ่
เราเมื่อยเด้
เออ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 เ
เราเมื่อยอ่าเอาแบบที่ละอ่าจำ
โดย
จ้าบ่ยัดลงดินลงหยังให้ขุดนั่นแล้วเคลียร์เคลียร์โอ้
อืม
ย
โอ้เนาะ
โอ้ยพลาดแล้วเจ้าน่ะ
เอามือหน้ามือหน้า
<laughs>
<laughs> มือหน้าจ้ะเนาะ
ชับมันขาดเห็นได้ติ
บอกบอกเราค่อยๆเคลียร์
จุดนี้เด้อติจุดนี้เด้อบ่
เออว้าว
เอาเนาะกะ เบิ่งก่อนเด้อจอข่อยลืมมาสมจัก
หยังน้อบัดนี้
หืมมีแล้วบ่เนาะ นี่
อืม มุนก่อนต้น
อืม
หนึ่งพันบาทพี่น้องเนาะ เป็นของขวัญ สินน้ำจิตน้ำใจทั้งพ่อกับแม่เพิ่นได้ฝากมาให้ทางบ่ได้เด้อ
โดย
อ่ากะ นี่แหละซอยเวียกซอยงานเด้อบ่ได้เด้อ
โดย
อ่าบ่ได้อะ
โดย
โดยกะนี่แหละ เนาะกะมอบให้ในเด้อพอเด้อเนาะกะ
โดย
เงิน หนึ่งพัน บาทนี่กะ เป็นเงินทางพ่อกับแม่ อ่าพ่ออำพรกับแม่ติ๊ก เด้อว่าได้เด้อ
โดย โดย
กะเพิ่นก็เป็น อ่าคนลาวนี่แหละแต่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละ
โดย โดย
อ่าก็มีแต่อยากให้เจ้า ฝาก ขอบบุญขอบคุณอวยพรอวยชัยให้ทั้งพ่อกับแม่เพิ่นนี่เด้อ
โดย
เอาเว้าผ่านนี่แหละว่าได้
ก็ ขอบบุญขอบคุณแม่
อ่าแม่แม่ติ๊กกับพ่ออำพร
แม่ติ๊กกับพ่ออำพร
โดย
ขอบบุญขอบคุณทั้งแม่หลายๆเด้อที่มอบเงินให้ทั้งบ่ได้บ่ได้ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ พ่อกับแม่
โดย
ก็ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อแม่เด้อ
สาธุมันเป็นอะไรคือเสียงสั่นแท้เดี๋ยวนี้
สาธุ มัน <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
ใจดีใจดีใจ
ตื่นเต้นบ่
ดีใจดีใจเลย
ใจพี่น้องเอ้ยตึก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 
ตึกๆอยู่บ่ <laughs>
เว้ยเนาะ
โดย
เอากะเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งหมดต้นก็ดีอกดีใจนำเนาะทั้ง
โดย โดย
อ่าบ่ได้เพิ่นได้รับ ของขวัญว่าซั่นซะเนาะ
โดย
อ่าก็เป็นสินน้ำใจทั้งพ่อกับแม่อ่าก็ อ่าสดช่อยนี่ละพอได้จุนเจือในครอบในครัว
โดย โดย
เดี๋ยวบ่ได้เด้อ
โดย
อ่ะทั้งลูกก็บ่มีหยังใดพ่อกับแม่ก็มีแต่อ่าคำอวยพรอวยชัยก็ขอบบุญขอบคุณทั้งพ่อพรกับแม่ติ๊กได้ๆเนาะที่ให้ลูกเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ก็เป็นเกียรติทั้งบ่ตูนก็ได้เนาะก็ขอให้พ่อกับแม่ อ่าอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อบ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปพ่อกับแม่ให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนไปหาพ่อกับแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสิ่งที่สำคัญก็คือสุขภาพจงอยู่ดีมีแฮงเนาะ สาธุลำลำรวยๆเนาะเอาบ่ว่าลายใหญ่ห้างบาทนี่ทั้งหมดต้นก็จะได้ขอจบคลิปลง
โดย
ไว้เพียงสำนี้ก่อนพบเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณในไลน์พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดชูคู่ชูคนที่เข้ามาเป็นกำลังแห่งใจกับบ่ตูนและทีมงานโดยตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้ บ่ตูนบ่ได้บ่ดีเนาะลาไปก่อนพี่น้องเลย
โดยสบาย
สบายดีเด
โดยไ
ดี
้อพี่น้อง
ป
โดย
เด้อไปป่านนี้
บายเนาะ
โดย
บ๊ายบายเด้อ